กลึงจากโม่10ไป11สวัสดีครับจากเพจ304BIKEนะครับวันนี้มี งานลูกค้าส่งมาให้เป็นงานกลึงโม่จาก10 speed ให้เป็น11 speed ซึ่งเป็นโม่รุ่นโบราณ ลูกค้าส่งมานะ ตรงนี้มันเป็นงานง่ายๆไม่ซับซ้อนอะไรครับแค่ กลึงออกแค่นั้นเองครับ กลึงตรงเนี้ย ก็กลึงออกไปเลยครับกลึงออกไปประมาณ 1.8 มิล 2 มิล 1.8 มิลแล้วแต่ครับ ทีนี้มาดูวิธีการดูโม่ว่าตัวไหนกลึงได้ไม่ กลึงได้กลึงไม่ได้ มันมีวิธีดูนะครับ นี่ถ้าโม่แบบนี้คือโม่ที่กลึงได้ เขาจะมีบ่าขึ้นมาอย่างเงี้ยบ่าเงี้ยมันสามารถกลึงลงได้ลึกอีกประมาณ 2 มิลนะครับสามารถกลึงได้ถ้าอย่างเงี้ย ส่วนโม่ที่กลึงไม่ได้ก็คือโม่ลักษณะอย่างนี้ โม่บ่าต่ำ อย่างเงี้ยครับ เป็นโม่บ่าต่ำมันจะกลึงไม่ได้ ตรงเนี้ย แบบเนี้ยจะกลึงไม่ได้ แต่ปัจจุบันเนี้ยพวกโม่11แทบไม่ต้องกลึงแล้วครับล้อมาจากพวกตั้งแต่2 ปีที่แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องกลึงนะครับส่วนมากเขาจะ support 11 speed กันหมดละ ส่วนมากจะเป็นพวกล้อรุ่นเก่าๆล้อรุ่นโบราณ ที่มาต้องการกลึง และอีกประเภทก็คือโม่อย่างนี้ โม่ติดรถพวกรถธรรมดามาครับล้อราคาถูกๆที่ขายกันในเว็บมือสองขายกันประมาณ 1,000 ถึง 2,000 โม่พวกเนี้ยมันจะถอดไม่ได้เหมือนโม่อย่างเงี้ย วิธีการถอดมันลำบาก บางร้านหรือช่างบางคนก็จะบอกว่ากลึงไม่ได้จริงๆมันกลึงได้แต่มันวุ่นวาย คือถ้าใครมีทักษะทางด้านช่างแล้วครับก็คือถอดโม่ตัวเนี้ยออกจากล้อได้เลยครับ มันมีวิธีการถอด ค่ากลึงที่ร้านนะคิดแค่50 บาทแต่ว่า ถ้ามาทั้งล้อเลยมันมีค่าใช้จ่ายในการถอดล้อครับอย่างเงี้ย ค่ากลึงถ้าโม่อย่างเงี้ย มันถอดยาก ช่างทั่วไปก็เลยไม่อยากรับเพราะว่าต้องถอดยันลูกปืนนะครับกรณีที่ถอดไม่ได้ต้องแกะตัวเนี้ย ต้องแกะดึงเอาแค่เสื้อออกมาครับแล้วก็กลึง โม่อย่างนี้ก็กลึงได้นะครับ แค่มันมีขั้นตอนเพิ่มเข้ามาอีก เขาก็เลยไม่อยากกลึงแล้วก็มันวุ่นวาย ขายล้อดีกว่าขายง่ายกว่าด้วย เชียร์ขายล้อ กลึงไม่ได้ แนะนำให้ซื้อล้อใหม่อะไรประมาณเนี้ย งานกลึงโม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งคืนลูกค้า กลึงจากโม่ 10 ไป 11